สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์กับช่องโชคดีมีช่าง Channel นะครับ ก่อนไปรับชมวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ก็มาตามปกตินะครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ โทรศัพท์เสียนะครับ เลยเบี้ยวไป1คลิปนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนข้อเหวี่ยงกันไอ้ลูกปืนข้อเหวี่ยงกันนะครับ ตัวนี้เป็น SK34 นะครับคูโบต้านะครับ ตัวนี้ ลูกปืนข้อเหวี่ยงมีปัญหานะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น คูโบต้า34 ของแท้นะครับ ตัวนี้มัน made in Japan นะครับตีตาทุกตัวนะครับ ตัวนี้คือ เนี่ยครับลูกปืนที่เสียนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ก็ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่การใส่ลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ ทั้งฝั่งจานไฟแล้วก็ฝั่งมูเล่สตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นลูกปืนเบอร์ 6201 นะครับสำหรับลูกปืนข้อเหวี่ยงทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ของเครื่อง SK34 นะครับสำหรับใครที่หาอะไรอยู่นะครับ ไอ้ลูกปืนตัวนี้ใช้เบอร์ 6201 นะครับ 6201 ครับที่ผมย้ำเพราะว่าเผื่อบางคนที่หาอะไรอยู่นะครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋อลูกปืนข้อเหวี่ยงเนี่ยมันเบอร์นี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการใส่ก็ไม่มีอะไรยากครับ เราก็หาไม้นะครับมาลอง ให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ให้ไปตรงๆครับ แล้วก็ค้อนเคาะเข้าไปเลยครับเนี่ยครับเคาะไปตรงๆเลยนะครับ อย่าให้เอียงนะครับ ถ้าเอียงมันจะลงยากนะครับ แต่ว่าถ้าเคาะตรงๆมันจะเข้าไปง่ายนะครับ เนี่ยครับตามคลิปวิดีโอเลยครับ เรียบร้อยแล้ว1ตัว เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ เสร็จไปแล้ว1ตัวทีนี้ก็เป็นฝั่งของจานไฟนะครับ ใส่ไปเหมือนกันครับ ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ค้อนเคาะเข้าไปนะครับเนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับสองฝั่ง แล้วก็เช็คลองหมุนดูนะครับ ว่าติดขัดหรือว่าหมุนได้สะดวกหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้หมุนได้สะดวกเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาดูไอ สาระสำคัญที่ว่าเวลาเราใส่ลูกปืนข้อเหวี่ยงเราควรใส่แบบไหนนะครับ ตัวนี้ลูกปืนข้อเหวี่ยงมันมีฝาปิดนะครับ รุ่นนี้มันมีฝาปิด2ฝั่งนะครับ ผมจะทำการงัดฝาปิดออกนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาใช้งานไปน้ำมันมันจะได้เข้าไปหล่อเลี้ยงลูกปืนด้านในนะครับ ป้องกันการสึกหรอหรือว่าเสียหายได้เร็วกว่าปกตินะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราปิดฝาไว้อะ พวกน้ำมันหล่อลื่นอะไรเงี้ยมันจะเข้าไปเลี้ยงข้างในไม่ได้นะครับ อาจจะทำให้ลูกปืนแตกหรือว่าฝืดได้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างนึงคือเราควรเลือกซื้อลูกปืนที่มีราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ แล้วก็เกรดดีหน่อยนะครับ ก็จะทำให้อยู่ได้นานขึ้นนะครับ อันดับต่อมานะครับก็จะเป็นการนำไอ้ข้อเหวี่ยงเข้าไปประกอบกับ แข้งเครื่องนะครับแต่ว่าก่อนไปประกอบก็ทำการหยอดน้ำมันที่ไอ้ลูกปืนข้อเหวี่ยงกับลูกปืนข้างข้อก่อนให้เรียบร้อยนะครับก่อนประกอบ ก็ตัวนี้ผมได้ทำการล้างจระบีออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หยอดน้ำมันเข้าไปแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบแข้งเข้ากับไอตัว ข้อเหวี่ยงกันนะครับตัวนี้ มาจะไม่มีปะเก็นนะครับของเดิมก็ไม่มีปะเก็นนะครับก็ทากาวบอลมานะครับเราก็ทำการทากาวบอลไปนะครับทาบางๆนะครับก่อนที่จะเอา ซีลไม่ใช่ซีลข้อเหวี่ยงเข้าไปประกอบแล้วก็ประกบแข้งเครื่องเข้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยครับตามคลิปวิดีโอ หลังจากที่เราประกอบฝั่งจานไฟไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาฝั่งมูเลสตาร์ทมาใส่นะครับตัวนี้ก็สวมเข้าไปเลยนะครับ ลงให้มันลงล็อกนะครับค่อยๆแล้วก็เคาะลงไปนะครับตัวนี้ก็จะลงนะครับแล้วก็จะทำการ ใช้น็อตนะครับ3ตัวยึดนะครับตัวนี้เป็นน็อตหัวแฉกเราจะทำการไขน็อตยึดให้แน่นเลยนะครับ ตัวนี้นี่ครับใส่น็อตเข้าไปครับ1 2 3นะครับแล้วก็ไขนะครับไขให้แน่นเลยครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีปะเก็นนะครับต้องใช้การไขให้แน่นหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีแค่กาวบอลติด ในส่วนของชุดข้อเหวี่ยงที่เราทำการเปลี่ยนนะครับที่ร้านนะเปลี่ยนนะเราก็จะทำการเปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงไปด้วยเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยเพราะว่า อายุการใช้งานของลูกปืนกับซีลก็น่าจะพอๆกันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยน เดี๋ยวเราก็ต้องได้มาถอดเปลี่ยนอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการใส่ซีลข้อเหวี่ยงกันนะครับ ก็จุดนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่ซีลข้อเหวี่ยงแล้วครับเราก็จะทำการทาไอ้กาวบอลข้างนอกนะครับทารอบๆบางๆนะครับแล้วก็ข้างในก็ทาด้วยจระบีเพราะเวลาเรา ยัดลงไปในซีลข้อเหวี่ยงอ่ะมันจะได้ไม่ฝืด ก็ลดการเสียหายนะครับเพราะว่าถ้ามันฝืดมากๆบางทีอ่ะซีลอาจจะปลิ้นนะครับแล้วก็แรงอัดก็จะรั่วครับก็ต้องทำการถอดมาเปลี่ยนกันใหม่นะครับ ในส่วนของซีลนะมันก็จะเปลี่ยนเหมือนกันทั้งสองฝั่งแหละครับแต่ว่าข้อแนะนำก็คืออย่ากดลงไปจนลึกเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้ากดลึกเกินไปมันจะไปชนกับลูกปืนนะครับโอกาสที่ซีลจะสึกหรือเสียหายได้เร็วกว่าปกติก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ซีลอะเวลาเบอร์มันหนาไปอะมันเวลามันกดลงไปมันจะไปชนกับลูกปืนนะครับไม่แนะนำไม่ใช้ซีลที่หนานะครับแต่ถ้าซีลที่บางกว่ามันสามารถกดลงไปได้ไม่ชนนะครับ มาถึงขั้นตอนการใส่จานไฟนะครับ ลองสังเกตดูดีๆครับ จะมีร่องกับริมนะครับ ใส่ให้ตรงกันนะครับ เวลาใส่ก็สังเกตดูดีๆ ใส่ให้ลงล็อกนะครับ อย่าให้คลาดเคลื่อนนะครับ เพราะถ้าเคลื่อนการจุดระเบิดจะเปลี่ยนไปนะครับทำให้มีปัญหาในการสตาร์ทเครื่องและหรือว่าการใช้งานนะครับ เครื่องอาจจะไม่ติดหรือว่าติดแล้วอาจจะใช้งานได้ไม่ดีนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญลองสังเกตกันดูดีๆนะครับ นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะทำการไขน็อต นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยมาอีกฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งมูเล่สตาร์ทนะครับ ก็หมุนเข้าไปเลยครับ เหมือนกัน นะครับหมุนเข้าไปให้สุดเลย แล้วก็จะมีน็อตยึด1ตัว นี่เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไขน็อตให้แน่น เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบ เสื้อสูบแล้วก็ ทำการ ลองเครื่องกันนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการประกอบเสื้อสูบเข้ากับแคร้งเครื่องที่เราประกอบพวกจานไฟแล้วก็มูเล่สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ปะเกนเราก็ทำการตัดเองนะครับ เพราะปะเกนเก่ามันขาดหมดแล้วนะครับ เราจะหาซื้อปะเกนสำเร็จรูปมันก็ไม่มีนะครับ ต้องทำการตัดเองนะครับ ก่อนประกอบก็จะทากาวบอลนิดหน่อยนะครับ ทาบางๆ แล้วก็จะวางปะเกนทับลงไปนะครับ ตัวนี้นี่ครับตามคลิปวิดีโอนะครับ วางทับไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่แข้งเครื่องกัน นะครับ ตัวนี้ก็ทาเหมือนกันนะครับ ที่แข้งเครื่องนะครับ ทา บางๆนะครับ นี่ครับมันช่วยให้แบบเวลา มันจะได้ไม่มี การรั่วซึมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ใส่ที่ลูกปืนใส่ที่เสื้อสูบนะครับ เวลาใส่นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ 2T นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จัดปากแหวนให้เรียบร้อยนะครับ ดูให้ลงล็อกลงร่องนะครับ ตัวนี้ นะครับไอ้ตรงหัวลูกสูบมันจะมีลูกศรนะครับ แล้วก็ ครับเราก็หันไปทางท่อไอเสียนะครับสำหรับไอ หัวศรมันนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการไขน็อตเข้าไปนะครับ ไขน็อตเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็ไปลองเทสเครื่องกันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับ เราจะทำการเทสเครื่องดูนะครับ ว่าเครื่องจะติดใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการซ่อมครั้งนี้นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนพวกซีลข้อเหวี่ยงเปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงประกอบ เสร็จเรียบร้อยเทสให้เขาเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าใช้ได้เลยนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับดึงทีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องแจ้งให้เจ้าของมารับตัวกลับไปทำงานกันต่อไปนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ในส่วนความสำคัญของคลิปวิดีโอนี้ที่เราเน้นย้ำกันนะครับ ก็คือลูกปืนข้อเหวี่ยง รุ่นไหนที่มันมีฝาปิดนะครับ เราควรงัดฝาปิดออกทั้งสองด้านก่อนใส่ประกอบเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้พวกน้ำมันอะไรเข้าไปหล่อลื่นเลี้ยงลูกปืนด้านในได้นะครับ แล้วก็ควรซื้อลูกปืนที่มีราคาค่อนข้างสูงหน่อยเกรดดีหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนเราไม่ต้องมาเปลี่ยนผ่าเครื่องกันบ่อยๆนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ โชคดีมีช่าง Channel แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีครับผม